ค่ะยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของเล่นสำหรับแช่อ่างอาบน้ำจาก เอส อี เอส ชุด Aqua ค่ะ ก็ชุดนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าตัวจระเข้น้อยๆที่สามารถว่ายน้ำได้เวลาที่เราแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำนะคะ ซึ่งเด็กๆนี่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะโดนจระเข้กัด เพราะว่าเจ้าจระเข้ตัวน้อยนี่มันน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกล่องกันก่อนนะคะ เขาก็มีบอกว่าของเล่นนี้เป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็กอายุหนึ่งปีขึ้นไป ตรงนี้ค่ะ เราก็มาดูจระเข้น้อยกันชัดๆค่ะ ก็เป็นจระเข้ที่มีสีสันสวยงามมาก มีสีหลักคือสีเขียว แล้วก็มีสีฟ้าแซมมาบนหลัง มีปุ่มเป็นสีชมพู หางสีชมพู สำหรับแพ็กเกจบนกล่องนะคะ ก็จะมีรูปเด็กๆกำลังเล่นน้ำกับเจ้าจระเข้กันอย่างสนุกสนาน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเจ้าจระเข้มีขนาดใหญ่ทีเดียวค่ะ สีสวยมาก ตรงใต้ท้องของจระเข้นะคะ ก็จะมีปุ่มให้ไขลาน ตรงนี้ค่ะ เราก็จะต้องค่อยๆไขลานและหลังจากนั้นขาของจระเข้ก็จะหมุนได้ ลองดูนะคะ ค่อยๆไขแบบนี้ พอไขแล้วขาของจระเข้ก็จะหมุนได้แบบนี้ค่ะ ก็หมุนค่อนข้างเร็วทีเดียวนะคะ ตอนที่ขาของจระเข้หมุนเนี่ย จระเข้ก็จะว่ายน้ำได้ ดูกันชัดๆค่ะ และนอกจากรีวิวเจ้าจระเข้แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีเซอร์ไพรส์ให้คุณผู้ชมด้วย เดี๋ยวเราจะเตรียมอ่างแช่น้ำเอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะทำการสาธิตให้เจ้าจระเข้ว่ายน้ำให้ดู แต่ว่านี่ค่ะคือเซอร์ไพรส์ของเรา เป็นสบู่แช่อ่างอาบน้ำสีเขียวจากคไนเปอร์ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะที่เหมาะกับเจ้าจระเข้มากๆ เดี๋ยวเราลองผสมน้ำกับสบู่สีเขียวกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้น้ำสีเขียวจากสบู่แช่น้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะลองใส่เจ้าจระเข้น้อยลงไปว่ายน้ำดูค่ะ เราก็จะไขลานก่อน หลังจากนั้นก็ปล่อยเจ้าจระเข้ลงไปว่ายน้ำนะคะ เราจะค่อยๆว่ายช้าๆ ต้ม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 ปอมแปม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 แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราไขลานเพิ่มนะคะ จระเข้ก็จะสามารถว่ายน้ำได้เร็วขึ้น จระเข้ก็จะว่ายน้ำปอมแปมปอมแปมน่ารักแบบนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถแช่อ่างอาบน้ำแล้วก็ไล่จับจระเข้ได้ง่ายๆค่ะ ก็เป็นของเล่นที่ออกแบบได้ดีทีเดียวนะคะ ทั้งสีสันรูปแบบและจระเข้ที่สามารถว่ายน้ำได้ เด็กๆน่าจะชื่นชอบ แล้วก็ช่วยดึงดูดใจให้เด็กๆรักการอาบน้ำได้มากขึ้นนะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกด Subscribe ได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ